สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาถ่ายทำที่ร้านซอยถี่คาเฟ่สาขาสองอำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับเนาะเปิดอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาครับผมมื้อนี้ลงเนื้อผักเสามาใหม่ๆสดๆครับผมเบิ่งเอาเลยครับสะโพกบวกดากแก่นปักๆครับผมสดแห้งเฟียนวมๆอยู่นี่ก็เป็นเสือนะครับเด้อมาใหม่ๆสดๆคือกันครับผม เลือดยังซิบๆอยู่นะครับเนาะยกมาเบิดอันเบิดตอนหอมคลุ่งทั่วครัวเลยครับผมคำเบิ่งคิงนี่ยังอุ่นๆอยู่นะครับเนาะนอกไปจากนั้นเครื่องในเฮาครับเบิ่งครับตับครับผมแก่นๆใสๆนะครับเนาะ หัวใจไข่หลังก็มาเต็มครับผมนอกไปจากนั้นครับผมดอกจอกสามสิบกีบคันแท่หน้าครับผม มีมาอย่างครบครันนะครับเนาะมื้อนี้คันแท้คันน้อยครับผม นอกไปจากนั้นครับผมไอเทมลับมื้อนี้ก็มีมาเลยครับเด้อบักบกงัวครับผมท่านผู้ชมที่มักก้อยบักบกมักย่างบักบกครับผมสั่งได้เลยครับ มีเข้ามาทุกมื้อนะครับเนาะนอกไปจากนั้นก็ยังมีในส่วนของไข่หะหลำครับผมมีมาสองไข่ครับเช้านี้ครับ บังแหลกแหกมันเฮามาแหกเสือสู่กันเบิ่งเลยครับท่านผู้ชมมาลุ้นเอาว่ามื้อนี้บักพร้าวเฮาหนาเฮาบางส่ำใดครับ นี่ครับยกโตยกตอนครับบักอย่างใหญ่เลย แหกเลยครับท่านผู้ชมพูดอะพวกมาเลยครับ โอ้ยสุดเส้นสุดสายครับ มาลุ้นเบิ่งครับท่านผู้ชมบักพร้าวเฮาสิหลายบ่ตีออกเบิ่งครับ ตีออกงะออกแหวกออกเบิ่งครับเบ้ยครับผมโอ้มื้อนี้ อึกแปรๆเนาะครับเนาะบักพร้าวบ่หลายครับ ย่างเสิร์ฟก็สิได้บังสองจานนี่แหละครับในเมนูบักพร้าวเสือเบินหรือว่าจุบักพร้าวเนาะครับเนาะหรืออาจจะเป็นบักพร้าวลวกน้ำปลาครับได้บ่เกินสองจานครับงัวตัวนี้ครับผม นี่ครับซี้นสองตอนเนื้อคู่กันมาเลยครับ บั้งต่อไปครับสะโพกโบกดาครับผมแหกคือกันครับผม เมนูนี้เฮาก็สิเฮ็ดเป็นหั่นเตาๆนะครับเด้อมื้อนี้สิพาท่านผู้ชมมาเฮ็ดเมนู ก้อยโข่โหล่รวมมิตรครับนี่ครับ เฮาปาดไปไล่ลองเป็นเส้นๆไปสิครับเฮาจังมาหั่นไล่ตัดนะครับเนาะมันจังสิบ่เหนียวนะครับเด้อนี่ครับหั่นตัดไล่เนี่ยครับ นี่เลยก้อนโคโลคิเลสมชื่อเมนูครับผม สำหรับผู้เขียวดีนะครับเด้อเมนูนี้ยำกึบกับกึบกับไปเลยครับ ตามด้วยบักพร้าวครับผมบักพร้าวเสือบางยานี่แหละครับเนี่ย ขวกขวกเลยนะครับเนาะแกนปักๆเลยครับ นี่เอาตะหม่องแข็งๆมาเลยครับเนี่ยกรึบๆเลยครับ สิได้ความกรุบๆกรอบๆแบบเต็มที่เลยครับ นี่ครับหั่นไปเลยครับแต่ว่าเฮ็ดตอนใหญ่คือสะโพกบวกดากบ่ได้เด้อครับเด้อมันสิแข็งโพด เอาตอนใหญ่แต่ว่าลายปั้นครับเอาสีบางๆครับผมนี่เหลี่ยมภาพๆมาครับตามด้วยตับครับสดๆเนาะครับเนาะ ที่เด็ดขนาดเลย ตับนี่ก็หั่นเป็นเต๋าได้เลยครับเด้อพลอยครับผมยำง่ายครับ สดๆครับผม ได้ตับแล้วหัวใจกับไข่หลังก็ตามมาครับนี่ครับหัวใจครับทำอะไรใส่ใจลงไปด้วยนะครับเนาะ นี่ครับหั่นเป็นเตาๆกันครับ ทีเด็ดเลยครับนี่ นี่ชิ้นเป้งๆเลยครับ บักไข่หลังกระเฮือนครับ เหลี่ยมภาพๆมาเห็นครับนี่ สดแห้งครับ ลมปุ๊บปาดปั๊บมาเลยครับ ได้แล้วครับนี่เลยครับผม ไข่หลังครับหั่นเตาๆเพื่อนครับ อ่าบัดที่นี่ก็เป็นในส่วนของดอกจอกนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ เลือกเอาตะหมองมันกรุบๆนี่นะครับเนาะนี่เลย ตอนนี้ก็หั่นสีใหญ่แน่เลยครับปัดปั้นตั้นๆไปเลยครับนี่ครับคันเทนาครับผมกรุบๆนะครับ ใส่ไปนำกันครับ ผสมผสาน texture ครับให้มันหลากหลายครับผมสดเข้าคำเดียวกันถึงมาสุดตอนเนี่ยโอ้ให้ก็เบิ่งหมอลำหมู่ครับผมหลากรสหลายชาติไม่ถึงลำเรื่องต่อก่อนไม่ถึงลำเตยลำเพื่อนขึ้นมาแล้วครับเนี่ย สามสิบกีบครับนี่เลยครับ ใส่ไปนำกันครับเลือกเอามองเงาเงากกๆมันนี่ครับมันยังกรุบดีครับ อ่า ได้การครับผม ตอนนี้ก็ครบทุกส่วนทุกสัตว์แล้วนะครับเนาะ ผสมผสานกันไปครับเอาไปลงหม้อเตรียมข้นเลยครับบัดนี้ นี่เลยครับจัดหนักจัดเต็มครับ ก้อยโข่โหล่รวมมิตรครับผม เมนูนี้ครับก็ใส่เลือดสี เจิงๆแหน่จังหน่อยนะครับเด้อ นี่ครับเลือดสดๆใส่ลงไปเลยครับแจ่มแจ้งแดงแจ๋เลยครับ เนี่ยเอาคลุกคลิกคลุกคลิกเนาะครับเนาะบ่ถึงกับเป็นขันร้อยเลือดครับผม ใส่ใบมะกรูดลงไปครับใบมะกรูดหั่นฝอยนะครับเนาะ นี่ครับใส่ลงไปครับ ใส่ผงนัวครับ ใส่บีแซบบีนัวบีงัวแท้ๆของเฮาลงไปครับขมจนย่างเดาครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่สนใจก็ยังทักเข้ามาสั่งได้นะครับเด้อบีแซบบีนัวของเฮาใส่เกลือครับ จากนั้นก็โคเล่โคเล่โคเล่ไข่เข้ากันครับผมเอาจนเกลือกับผงชูรสละลายให้มันเซาดังโคกข้าโคกข้าพุ่นละครับคนไปเรื่อยๆครับจังหวะนี้ อาจจะใส่เวลาเนี่ยจักหน่อยครับผมคน สามสี่ บาทเอาเลยมันเข้ากันบ่ทันแซ่บครับ นี่คนให้ละลายซะก่อนนะครับเนาะบักพริกข้าวคั่วใส่ที่หลังครับใส่ข้าวคั่วไปตะกอนเลยนี่มันสิดูดเอาน้ำเบิดนี่จาก มันสิอืดครับผมมันสิบ่ได้กรุบๆกรอบๆครับเสียของครับผม นี่ครับโคเลโคเลให้เกลือกับชูรสละลายก่อนนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่อยากได้บีก็ทักไปในเพจได้นะครับเด้อเพจอ้ายบอยเด้อที่กำลังลงคลิปนี่แหละครับแล้วก็เพจซอยถี่คาเฟ่ทั้งสองซอยถี่ครับ คนเข้ากันแล้วก็ ใส่ พริกป่นเข้าไปครับนี่เผ็ดเผ็ดจัดจ้านข้าวคั่วตามลงไปครับโคเลโคเลครับผม นี่ครับ โอ้จากว่านี่หอมบักคักครับ หอมห้วยห้วยอยู่ครับจี้เด็ดเลย เอาเสร็จสับเรียบร้อยใส่หอมครับบัดที่นี่ตกแต่งสีสันตัดสีตัดสันกันจักหน่อยครับ หอมบัวนะครับใส่เฉพาะส่วนที่มันเป็นใบครับผม นี่เลย อ้าว คนให้เข้ากันครับบัดนี้ เสร็จสรรพเรียบร้อยเสิร์ฟเลยครับ ใส่จานเสิร์ฟนะครับ นี่เลยครับ ก้อยโข่โหล่รวมมิตรครับผม สำหรับท่านผู้ชมที่อยากลองลิ้มชิมรสอาหารแซ่บๆถึงๆจั่งซี้กับวัตถุดิบดีๆแบบนี้นะครับก็เรียนเชิญนะครับเด้ออยู่ที่ร้านซอยถี่คาเฟ่ทั้งสองสาขาครับผมทั้งสาขาอำเภอหนองหานครับและสาขาเปิดใหม่ครับผม อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรนะครับเนาะ สาขานี้เอาใจ คนขี้ฮ้อนกับสภาพอากาศเมืองไทยตอนนี้ครับติดแอร์เบิดร้านเลยครับสาขานี้ นี่เลยครับเสร็จสรรพเรียบร้อยครับผมกินกับผักหลายๆอย่างนะครับเข้ากันนะครับใส่กับข้าวเหนียวฮ้อนนี่ทีเด็ดเลยครับนี่น้องนางพนักงานเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟฮอดหม่องฮอดโต๊ะเลยนะครับเนาะนี่ครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศภายในร้านนะครับเด้อนี่ครับก่อนร้านสิเปิดนะครับเนาะเป็นประมาณนี้ครับมีโต๊ะหลายครับรองรับท่านผู้ชมที่มาเยี่ยมยามได้หลายครับพิกัดเส้นทางร้านเนาะครับอยู่ถนนนิตโยครับผมอยู่ตรงข้ามปั๊มน้ำมันนี่ครับอยู่ฝั่งขาเข้าเมืองครับผมก่อนสิฮอดสี่แยกบิ๊กซีหรือว่าก่อนสิถึงสะพานข้ามแยกบิ๊กซีสันตพลนี่ครับมาจากฝั่งอำเภอหนองหานสิเข้าเมืองครับร้านสิอยู่ซ้ายมือพอดีครับนี่ครับซอยถี่คาเฟ่ครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมมาจนฮอดนาทีนี้จึงใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแห่งใจให้กันในทุกๆช่องทางเลยเด้อครับเด้อแล้วเรามาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปรุ่นคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ